โอเคครับ นี่ก็เป็น อ่า อีเวนต์ collab นะครับ ของ Mon Hun กับ Final สิบสี่ นะครับ ก็บอสก็เป็น Arkveld นะครับ อันนี้เป็น Extreme นะครับ ส่วน อ่า อันนี้มันจะพิเศษหน่อยคือมันมี Mega Potion มาให้ด้วยนะครับ ให้เรากดกดทีเดียวเลือดเต็มเลยนะ ตรงนี้สามารถใช้ช่วยชีวิตตัวเอง เช่น อ่า เพื่อนชุบแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็กดทีเดียวเลยครับ เต็มหลอดนะ ตรงนี้ช่วย save ชีวิตได้นะครับ พยายามอย่าอย่ารอ healer นะครับ ให้เรากดได้เลย ถ้าเกิดเราเกือบตายอะไรอย่างเงี้ย แผนก็จะคล้ายๆกันครับ ไม่ต่างกันมากนะครับ แผนในการเล่นอ่ะ คล้ายกันเลย ขอแค่เรารู้ตำแหน่งครับว่าเราอยู่ตำแหน่งเราตำแหน่งอะไร แผนไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ครับ เปิดมานะครับ บอสมันก็จะ Rage Wild เบาๆทีนึง แล้วก็ตบซ้ายตบขวานะ อันนี้มันสุ่มนะครับ อ่า ถ้ามันยกซ้ายเราก็ไปขวา รอพื้นระเบิดนะครับ แล้วค่อยเดิน ไม่ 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 อย่าดูตรงไอ้เส้นนะ อ่า พื้นระเบิดแล้วค่อยเดิน ต้องเดินทันทีนะครับ อ่า อย่าติดไล่นะ ติดไล่ไม่ได้ครับ อันนี้ อ่า โอเค มันพุ่งไป อันนี้ถ้าเป็นสีขาวให้อยู่ด้านนอกครับ ให้ตาม healer ไว้นะ healer หนึ่งกับ healer สองจะเป็นคนโดนทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ อันนี้ทิ้งขอบวงก่อน แล้วก็เดินเข้าครับ ขึ้นข้างบน นี่ หลบ wave หลบ wave ที่มาด้วยนะ อ่า โอเค อีกรอบหนึ่ง อันนี้เหมือนเดิมครับ รอมันพุ่งก่อน อันนี้รอ ถ้าเป็นสีแดงเข้าด้านในครับ ให้ตาม healer ไว้นะครับ healer ของใครอยู่กลุ่มใครอะไรอย่างเงี้ย ให้เราตาม healer เป็นหลัก healer จะเป็นคนโดนทุกรอบครับท่าเนี้ย อันนี้ระเบิดแล้วเดินเดี๋ยว เดินทันทีนะ ใครชะงักรอคือโดน damage ทันทีครับ ตรงเนี้ย ถ้าใคร ping ไม่แรงจริงอะ <laughs> อืมต่อไป อันนี้อ่าให้เราเลือกสักวงหนึ่งครับ วงไหนก็ได้นะอ่ะวงนี้ก็ได้ ใครถนัดวงไหนเล่นวงนั้นครับ อยู่ขอบวงไว้นะมันปลอดภัย เนี่ยรอวงมันหายก่อนแล้วก็เดินเข้าครับ อยู่ขอบขอบไว้อะ เราจะปลอดภัย อันนี้หาหางครับ หางอยู่ตรงไหน อยู่ด้านนอกไว้ คนคนแรงอยู่ด้านนอก ครึ่งวงกลมนะ มันจะปาดครึ่งวงกลมครับ สังเกตที่หาง อันนี้มันจะเอาหาง เอาหางถีบเรานะ ระวังด้านหลังไว้ดี เห็นไหม อันนี้อยู่ด้านหน้าไว้ ถ้ามี เอ โอ อี ขึ้นพยายามอยู่ด้านหน้าบอสไว้นะครับ อ่า ยกมือโน้นก่อน ตรงนี้เหมือนเดิม มันจะชอบแอบใช้อย่างเงี้ยหลังๆอ่ะมันจะใช้เรื่อยๆเลย เราต้องสังเกตตัวเนี้ย เราสังเกตท่าทางมันนะครับ เราจะเล่นง่ายขึ้น ดูว่ามันท่าทางมันเป็นยังไง แล้วเราจะรู้ อันนี้ให้เราเบ็ด เอ โอ อี ตรงกลางก่อน พอ เอ โอ อี กลางขึ้นนะครับ ทิ้งตรงนี้ แล้วก็ไปทิ้งขอบ แล้วเดินเข้าเสาครับ มันจะทิ้งผลึกไว้ที่พื้นด้วยนะครับ เห็นไหม ผลึกที่พื้นเนี่ยมันจะระเบิดครับ เวลามันโดนไอ้แดงๆเนี่ยมันจะระเบิด ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ยืนขอบขอบไว้เลย เนี่ย เดี๋ยวมันจะระเบิด เห็นไหม ยืนขอบขอบไว้ พอรอบแรกผลึกหายแล้วครับ ก็มัน เอ โอ อี ขึ้นนะครับ คนเล่นแรงอยู่ด้านนอกเสมอนะครับ ขอบวงนะ อืม อยู่ขอบวงไว้ เมลีอยู่ด้านในครับ เราก็เล่นซีกซ้ายนะครับ เดินไปเดินมาอย่างเงี้ย ไม่ต้องซีเรียสเรื่อง position มากนะครับ เราแค่รู้ว่าอย่างที่ผมบอกอะรู้ว่าตำแหน่งตัวเองต้องยืนยังไงเล่นยังไง raid วายครับอันนี้ เดี๋ยวมันจะเข้า phase ต่อไปแล้ว อ่า phase ต่อไปนะครับ มันจะกระโดดปาดเราทั้งหมดแปดครั้งนะครับ ซึ่งแปดครั้งนี้มันจะมี mark ขึ้นมา หนึ่งถึงแปด อยู่จะเริ่ม B หรือ D เนี่ย ขึ้นกับว่าบอสหันหน้าทางไหนนะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นทวนเข็มก็ไล่มาประมาณนี้ ผมได้อะไร ผมได้แปด ผมอยู่ A แน่นอนแปด อ่ะ มันหันหน้าไปขวา เลขหนึ่งจะต้องสตาร์ทที่ B ถ้าหันไปซ้ายเลขหนึ่งสตาร์ทที่ D นะครับ ผมจะต้องไปต่อคนนี้ เพราะผมเลขแปด รอเขากระโดดปาดคนนู้น เราก็เดิน เดินเข้าไปแทนเลย เวลาบอสมันกระโดดมาตะครุบเรานะครับ ให้เราเดินออกทันทีนะ อย่ารอนะ พอกระโดดปุ๊บ เราติดเกาะครับ ถ้าเรายืนอยู่กับที่เราโดนปาดซ้ำแล้วตายเลยทันทีนะครับ ตรงนี้ เห็นมันทำท่ากระโดดมาเราก็อันนี้ได้เลยอ่ะ เราก็เดินออกได้เลย โอเค เอ โอ อี ขึ้น เบ็ด เอ โอ อี ตรงกลาง อันนี้เสา อันนี้ไปซ้ายไปขวานะครับ ทิ้งระหว่างเสาเนี่ย แล้วก็ทิ้งนอกครับ แล้วเลือกเข้าเสา จริงๆ healer ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ แต่ผม แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ว่าผมแนะนำให้ทุกคนเข้าครับ อันนี้ใครได้ mark ไปขวาครับ ขวาเสมอนะ เริ่มที่ขวาทุกครั้งนะครับ ใครได้ mark ก็เห็นไหม มันจะยิงเลเซอร์อย่างนี้ก่อน จะไปขวาเสมอ มันจะเริ่ม จะเริ่มแบบนี้หมดทุกแผนเลยครับ รอนี้หมดปุ๊บ เอ โอ อี จะขึ้นที่ healer healer กลุ่มใครกลุ่มมันครับ กลุ่มหนึ่งเราก็อยู่ด้านหน้าบอสนะ เดิน แล้วไปอีกฝั่งหนึ่ง ต่อไปมันจะทิ้ง เอ โอ อี ครับ ตรงนี้เราก็ไปอยู่ด้านนอกนะ รอพื้นแดงหายก่อน หลบ หลบเอาที่แบบไม่โดนเพื่อนนะครับ ดู เอ โอ อี ก็แค่นั้นก็ใช้ได้ละ ไม่จำเป็นต้อง fix position อะไรมากขนาดนั้นนะครับ เนี่ยลุกขึ้นมากิน เห็นไหมเขากิน potion ปุ๊บเขาเลือดเต็มเลย ไม่ต้องรอ healer นะครับ พยายามกด potion กันบ้างนะ ตรงนี้ อ่ะ phase ต่อไปมันจะเป็นคลื่นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวบอสมันจะตบซ้ายตบขวาด้วยนะ ต้องระวังครับ ตรงนี้ ดูนะ มือซ้ายมือขวาแล้วนะ พื้นระเบิดเดิน แล้วก็ wave มาครับ มันจะเป็นแกนบวกเข้าไปข้างใน เดี๋ยว แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม โอเค อันนี้เลือกสักสักวงครับ เหมือนเดิม เลือกสักวง ถนัดวงไหนเล่นวงนั้น ไม่ต้องตามเพื่อนก็ได้นะครับ ใครถนัดแบบไหนแบบนั้นเลย แล้วก็ดูห่างไว้นะ ตรงนี้ ดูห่างไว้ ห่างอยู่นี่ อยู่ อยู่ safe safe ไว้ ชุบก่อน มือซ้ายมือขวาปะโอ้ยหาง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  ชุบแล้ว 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 โอ้โห เกือบไม่ทัน อยู่ด้านหน้าไว้ mitigate กด potion นะครับ ขึ้นมากด potion ช่วยเพื่อนรับด่วน โอเค ออกเดินออกครับ มันทิ้ง เอ โอ อี ไว้นะ มือมือมืออยู่ฝั่งนั้น พื้นระเบิด ตุ้มแล้วก็เดินโอเค ห้ามเดินห้ามไอ้นี่กระพริบเสร็จอย่าเพิ่งเดินนะครับโดนนะผมบอกให้โดนนะผม test มาแล้วโดน <laughs> บางคนชอบแบบเขียน เอ โอ อี หายปุ๊บแล้วเดินเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยโดน damage บอสตัวนี้ enrage ไม่ไม่โหดมากนะครับ สบายสบายนะบอสตัวเนี้ย มันมันดูเหมือนยากในช่วงแรกนะแต่จริงๆแล้วมันง่ายครับตัวเนี้ย อ่ะเบ็ด เอ โอ อี ตรงกลางครับ ทิ้งขอบแล้วก็ทิ้งนอกแล้วก็เข้าเสา ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีคลื่น เอ โอ อี มาจากด้านขวานะครับ ให้เราดูนะครับตรงไหน safe อ่าตรงนี้ safe แล้วผลึกมันจะระเบิดด้วยนะครับระหว่างที่ เอ โอ อี พวกนี้มากระทบมันจะระเบิด เนี่ยรอมันระเบิดแล้วเดินเข้าครับหลบ ตรงนี้เหมือนเดิมฟรีสไตล์ครับถนัดแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะ อยู่ด้านหน้าไว้ ด้านหน้าไว้ ใครถนัดหลบแบบไหนก็หลบได้เลยครับเฟสแบบเนี้ย มันไม่จำเป็นที่ว่าต้อง fix นะครับ โอ้ยมือไหนมือนู้นมือนู้นมือนู้น ปึ้มเราระเบิดเราก็เดิน เนี่ยมันชอบลักไก่เราแบบเนี้ยเราต้องดูท่าทางมันตลอดนะ ใช่ ถ้าสังเกตสังเกตท่าทางมันนะเราจะเราจะเล่นง่ายมาก อ่ะโอเค อันนี้อยู่ด้านนอกครับ รอมันพุ่งมา เอล อี เดินขึ้น อ่ะสีแดงด้านในรอมันพุ่งก่อน อ้าวทำไมกด skill ไม่ติด <laughs> เอ้ามือมือครับมือระวังมือ กดมิดไม่ขึ้น อ่าพื้นระเบิดเดินครับ มันจะเริ่มวน loop แล้วนะ skill มันจะเริ่มวน loop แล้วครับ มัน skill มันจะเริ่มวนไปเรื่อยๆแล้วช่วงเนี้ย จนมัน enrage อะครับ ช่วงใกล้ๆสิบเปอร์เซ็นต์ท้ายเนี่ยมันจะไม่มีอะไรแล้ว อ่าโอเคอันนี้หาวงที่เราอยากเล่นนะครับวงไหนก็ได้นะ <laughs> อยู่ด้านนอกไว้ ถนัดวงไหนเล่นวงนั้นเหมือนเดิม หาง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 อยู่ฝั่งนี้อยู่ด้านนอกไว้อยู่ด้านนอกไว้ให้เพื่อนให้เพื่อนที่เป็น melee อยู่ด้านในครับ โอเค สวย หาง <laughs> ดีดหางอีกรอบนึงใครอยู่ด้านหลังระวัง โอเค อยู่ด้านหน้าครับตรงนี้ อ๋อประมาณนี้ครับ ไม่ยากมากนะ ตัวนี้ สนุกสนุกนะครับ แผนก็เหมือนจะมีแผนโน้นแผนนี้แต่แบบเวลาเล่นเนี่ยมาดูมือด้วยครับ เวลาเล่นจริงแผนมันก็คล้ายๆกันนะ ผมว่าตัวบอสตัวนี้ไม่ต้องแผนไม่จำเป็นด้วยซ้ำแค่เรารู้ตำแหน่งก็พอครับ โอเคครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ Arkveld นะ เป็น Event Collab ครับ Extreme นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็ถ้าเก็บชิ้นส่วนก็เอาไปแลกของได้นะครับ ถ้าโชคดีหน่อยมันก็จะมี drop สัตว์ขี่ด้วยนะครับ สัตว์ขี่มันมันจะเป็นกล่องมั้ง ถ้ามัน drop อะกล่องมันจะขึ้นครับ อ่า ส่วนสัตว์ขี่เนี่ยมันก็ เปแมวครับ ถ้าคนเล่นมอนฮันก็น่าจะรู้จักนะ ว่าเปแมวคืออะไร แต่ผมผมอะไม่รู้จักหรอกแต่เพื่อนบอก แล้วผมก็เห็นตัวอ่าตัวสัตว์ขี่แล้วก็เลยรู้ครับว่าคืออะไรนะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ